สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะพาไปทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งครับ ก็ที่ใกล้ๆบ้านของสเปลครับผม ฟิวเจอร์แหละครับ จะพาไปทานอาหารร้าน ZEN ครับแต่ตอนนี้เขามีโปรโมชั่น เป็นบุฟเฟ่ ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันผมก็เลยเอามาทำเป็นคอนเทนต์ เดี๋ยวยังไงก็ลองติดตามดูกันครับว่าจะมีอะไร อร่อยแล้วก็ทีเด็ด ครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วครับ ก็อาหารไปแล้ว
ตอนนี้ก็รอไปประมาณ 10 นาทีแล้ว
ตอนมาก็ รอมาสักพักหนึ่งแล้วครับแต่เดี๋ยวดูบนโต๊ะสิอาหารยังไม่มา
อาหารว่าง แค่
ลองสัก
น่ากินจริง
พักครับเดี๋ยว จะรีวิวไปเรื่อยๆครับเผื่อใครที่มาจะได้รู้ว่าเป็นยังไงโอเคไหม
คือบุฟเฟ่ ZEN นะคะเพิ่งเริ่มน่าจะวันที่ 11มั้งน่าจะเริ่มได้ประมาณ 2-3 วัน แต่บุฟเฟ่ที่นี่จะไม่ได้เป็นตักเองนะคะ จะเป็นเสิร์ฟจานต่อจาน ก็เลย ไม่มีวางแบบเยอะๆ
โอเคครับ รออาหารมาก่อน โอเคครับ มาแล้วครับนี่ หนูนาลองให้หนูนาแพนให้ดู
ใช่ ก็อาหารก็แบบเป็นเสิร์ฟแบบเมนูปกติอะนะคะ ก็ไม่ได้ มีไซส์ที่เล็กลงหรืออะไรเลย มาเต็มๆอยากให้เห็นเทมปุระเก๋ๆอะดูดีจุ้ง
โอ้
เบคอนก็มาจ้า ขอบคุณค่ะ อันนี้เพิ่งมา เห็นไหม ใหญ่ๆแต่ว่าทีเด็ดยังไม่มานะคะ คือ ซาซิมิเนาะ
ใช่ซาซิมิ
ไม่ไหวแล้วแต่ไม่มีที่วาง อ่ะ ตรงนู้นเลยค่ะตรงนู้น
นี่ก็ได้
ขอบคุณนะคะ
ใส่ด้วยกันก็ได้ เยอะมากครับผมสั่งมาไม่รู้จะกินกันหมดหรือเปล่ากินสองคนด้วยนี่เขามีข้อกำหนดด้วยครับ ก็คือกิน กำหนดว่าลูกค้ามีเวลาในการรับประทานอาหาร 1 ชั่วโมง 45 เวลาที่เกินทุก 10 นาทีคิดเพิ่ม 50 บาทต่อท่าน อาหารส่วนที่รับประทานไม่หมดจะคิดราคาเพิ่มตามราคาที่ระบุ ตายวันนี้ผมตายแน่ๆเลยหนูนาสั่งมาแบบระเบิดโลนะครับ
สีส้มเยอะจังอะ
มันไม่น้อย
เยอะมาก ชิ้นใหญ่ๆหนาๆจุกๆเลย มันคือดีอ่ะดูดีปีกมันเริ่มเทิ่มเลย อ่ะ ดีไหม standard ของอาหารเขาแล้วก็คุณภาพยังโอเคค่ะถึงจะเป็น
ถ้าใครเคยมากิน
บุฟเฟ่ต์
โปรโมชั่นปกติก็จะ
นะจะรู้ว่า
ตามมาตรฐาน
ใช่
ก็ถือว่า
แบบใหญ่ๆอย่างนั้นเลย
ใช้ได้ครับ
แต่ว่าสาขา Future Park ชั้นใต้ดินนะคะที่ไม่ใช่สเปลอ่ะอันนี้คือที่ที่เรากินที่ร้านสาขานี้นะคะก็ไม่ช้านะคะแต่ในคอมเมนต์ก็จะบอกว่าช้าเนาะ อาหารเสิร์ฟช้าอะไรเงี้ยถือที่นี่ถือว่าช้าไหมคะ
ไม่ช้านะครับแต่ด้วยความที่ เราก็ สั่งทีเดียวมาทีเดียวเลยครับสั่งมาเยอะมาก
เยอะมาก
ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาสั่งกันยังไง แต่ก็ต้องระวังครับเพราะว่าเขา มีข้อกำหนดอยู่ว่าต้องทานให้หมด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาใส่กระเป๋าเสื้อกลับบ้านได้ กระเป๋ากางเกง ได้ อืม ปลาดีดีอ่ะ เหมือนประมาณแบบ คือแค่ค่าซาซิมิหอยปีกนกก็น่าจะเกิน1,400อะค่ะ เพราะว่าเราสั่งมาเยอะมากอะน่าจะมา800ปีก น้ำอย่ากินเยอะนะคะห้ามซดน้ำนะคะมันเป็นการตัดกำลัง อืม หอยปีกนกดีมากสดมาก คุณน่าจะแบบปรับปรุงแล้วเนาะ เรื่องแบบพวกระบบคอมเมนต์รู้สึกไหม หรือว่าต้องให้อภัยเขามันอาจจะใหม่เนาะที่เขาเพิ่งมาเปิด เกี๊ยวซ่าจุกๆจ้า
ถ้าใครคิดว่ากินไหวก็สั่งแบบเราอะครับ สั่งแบบ ให้เต็มโต๊ะไปเลย
ทำแบบบ้าคลั่ง มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วจ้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 า เนี่ยค่ะเราจะบอกอะไรให้นะคะอันนี้เป็นยำแซลมอนแบบไทยแบบ
เออ
จานใหญ่อย่างนี้เลยค่ะจานใหญ่อย่างนี้นะคะแต่เดี๋ยวเราวางไว้ข้างๆก่อนคือเราอยากจะได้เห็นนะคะว่าตอนนี้เราวางมาถึงตรงนี้
อันนี้อร่อยอร่อยอันนี้อร่อย
เนี่ยเราวางมาถึงตรงนี้แล้ว เราวางไปถึงขอบโต๊ะแล้วค่ะ
ว่าง ได้อยู่นะมา นี่เคลียร์แล้ว
แล้วจริงๆอ่ะเก้าอี้ฝั่งนู้นอ่ะไม่มีใครนั่งใช่ไหมเพราะว่าเรานั่งกันสองคนแล้วว่าเราจะย้ายเอาของไปวางตรงเก้าอี้เลย โต๊ะเล็กไปอ่ะ ต้องใช้โต๊ะพื้นที่ประมาณ100 เอเคอร์
ไปกินกลางสนามบิน
กินที่สนามหลวงสั่งไป เอาเลย มันคีบไม่ถนัด นี่จ้า เบคอน
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กินกันเสร็จที่ เรียบร้อยกินเสร็จแล้ว ก็ กำลังเช็คบิลกำลังจะกลับแต่ตอนนี้เราก็มาปิดคลิปกัน ก็ ถือว่าเป็นไงบ้างครับคุณหนูนาชอบไหม
ของดีมากค่ะ
ของ ก็ตามมาตรฐานครับอร่อยครับ แต่ก็มีดราม่าเกี่ยวกับ
เรื่องเสิร์ฟช้าของมาช้าแต่ว่าสาขานี้โอเคค่ะไม่ช้า
เรื่องเสิร์ฟช้า ไม่ช้าแล้วก็สั่ง ไม่รู้เขาสั่งกันยังไงแต่เราสั่งมาเยอะทีเดียว
เดี๋ยวทานอยู่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคครับแล้วก็ เหมือนจะโดนปรับ หนูนาสั่งมาเยอะมาก
แดงโหมันโกรธใครมา
โอเคครับเมื่อกี้ก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วจนหมด เมื่อกี้ก็เกือบไม่ได้ออกจากร้านนะครับหนูนากันสั่งมาเยอะเกิน เกือบไม่ได้ออกจากร้านอะโคตรเตือนอะเมื่อกี้แบบ
Sorry ขอโท
เขาจะปรับอยู่แล้วอะแบบ
ษ ไม่ปรับหรอกเรากินได้แต่เราไม่เอา
คือแบบ
เลยเทมปุระแค่3ตัวเองค่ะ
แต่เราก็รอดกันมาได้นะครับผมแต่ยังไงก็
เรากินไปหมดแล้ว
น้องๆท่านผู้ชมที่จะมาทานก็ ถ้าสั่งมาเยอะก็ต้อง
MK ต้องเข้าแล้วแหละเดี๋ยวสั่ง
ระวังหน่อยแล้วกัน <laughs> ครับเดี๋ยวจะโดนปรับเอาเหมือนพี่แต่ก็เราก็ไม่โดนเราก็เอาตัวรอดมาได้ครับผม ครับยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
อิ่มมา
Subscribe กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ก
แล้วก็ รอติดตาม EP หน้าครับว่าจะไปไหน
กลับบ้านก่อนนะ
แล้วพบกันครับผม